ตอนนี้พวกมึงอาจจะลืมไปว่าพี่วีอีกหนึ่งตาขึ้นสู่พีมมึงเข้าใจใช่ไหมมึงเข้าใจใช่ไหม
เหี้ยอะไรเนี่ยมันไม่มีพลังเวทแล้วอาโกนี่คือกูจะไม่ได้ดาวนี้ใช่ไหมตอนเนี้ย
เทออนัสอาโกนี่ Execute Perfect Combination stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมโยนใส่พี่วีดาวที่50โยนเกมใส่แอดวีด้วยเทโอนาฟดาบสายฟ้า เอาเฮียอะไรกูเอาด้วยดิมาดิเทโอนัส Execute ตอนนี้พวกมึงอาจจะลืมไปว่าพี่วีอีกหนึ่งตาขึ้นสู่พีมมึงเข้าใจใช่ไหม
โอ้ เออว่ะ
มึงเข้าใจใช่ไหม
ไปเราไปทำเกมกันดีกว่า
ไปเราไปโยนกันไอ้เหี้ย
นี้คงหนาวกว่าคืนไหน
เฮ้ยมีใคร
ไหน
เทลอนาร์อาโกนี่เมื่อ skill 2โดนจะทำการเผาทันทีแบบเราไม่ต้องตีคิดได้ยังไง
คือมันฟาร์มเร็วเกิน
อัจฉริยะ
ได้ไงวะกดอันตีไม่ติดเลยโคตรกากเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไม่กูมา
มาไปดิ
รอดีทำตัวอร่อยดิ
วู้ กูลากเข้าครัวแล้วเข้ามาได้
เอาดิ
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
เออเอานี่ให้มันสับหัวมันเลย
อยู่ตรงกลาง ผมขึ้นมาผมมีอันตีด้วย โอ้ยโดนเข้าหลัง เอลพี่
ที่ execute ไม่ทันวะ
อะไรเทล execute คือที่อะไรเนี่ย
มันไอ้นี่ไงพี่ผมอยู่ commander function figure ยังไม่มี
ไอ้เหี้ยจริงจริงไอ้เหี้ย
โอ้ย
ผู้ใดที่ครอบครองค้อนนี้ ถ้าเขาคู่ควร เขาจะได้พลังอำนาจ
แห่งอโกนี
และ item รักของกูฉันขอเลือกเลยอาโกนี่ เรียบร้อยแล้วต่อไปนี้การโจมตีของฉันทุก skill จะเป็นการตีติดเลือดดูไอ้เหี้ยโคตรโหดดูโอ้โห Execute ไม่ได้ไอ้สัสไอ้เหี้ย double execute <laughs> เลือดลดไปเปอร์เซ็นต์ไปซะ
เดี๋ยวนะไอ้ไหม
อะไร
พี่วีดูอ่ะพี่วีดู
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
โยนเกินมึงไม่ออกตัดเลือดเลยอ่ะเวลามึงยิงค่าสองจะได้ตัดเลือดทุกตัว
ไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะ
โอ้4 วิชิบหายแล้ว
ดูมึงด่าดูมึงดูด้วยมันไม่ได้เกี่ยวไอเทมเลยมันอยู่ที่ใจ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะโนะโกนี่กูเพิ่งเห็นเลย
ไม่มันตีแล้วมันอ่ะพี่
เผาพี่
อ่ะดู
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เทออนัสอาโกนี่ Execute Perfect Combination และต่อไป item ของฉัน
อโพคาลิปดิซอยแรงขึ้น
ไม่ดาบสายฟ้า
เข้าอยู่ตรงไหน
นี่ไงข้อกันเฮียอะไรกูฆ่าไป4ตัวมาดิ
เฮ้ยสี่แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเรื่องของอ่ะนี่มันได้คิวได้ไงวะ
และนี่แหละความลับของฉันเชี่ยเงินหนึ่งอะเอาดิมันไม่ดียังไงไอเป็ดมึงคิดดูกู skill 2ก็ตีเป็นแบบตี max HP อะไม่เดียวกูไม่ต้องยิงด้วยตัวเองด้วย
แล้วทารอนอะ
ทารอนต้องตีอันนี้คือกู skill 2ไกโดน
ตี
เนี่ยกวนตีติดเลือดด้วยเห็นปะเอลสูวิ่งอย่างหมา
แล้วมึงจะออกอะไรต่อเนี่ยดับสายฟ้าเสร็จแล้วมึงออกอะไรเนี่ย
คิดว่าน่าดาบสายฟ้ากันมันจะได้ตีคี
อ๋อ
เอา slow ด้วยเลยเมนที่ slow ด้วยเลย
เออจริง slow ก็ดีนะ
มึงไม่เอาฟอสการ์ดไว้กันโดนล้วงไม่ก็ขวานไงครบทุกสาย
ไม่ถ้าพี่คิดว่าออกฟอสการ์ดแล้วดีเนี่ยพี่เลยอยู่ commander มันไม่ดี
ออที่รีเวนใช่ไหมที่พี่จะออก
ใช่วิ่งเร็ว slow perfect ทำไมกูคิดได้ขนาดนี้กูไม่อยู่กอเลียสวะ
มึงไม่เข้าใจหรอกมึงไม่เคยกอ
เกี่ยวเหี้ยวะ ตีติดเลือดเป็นไงโอ้โหดูดิ
แบกไป
ดูดิ
ก็โยนให้สุด
ไปดิดูดิมาดิช่วยด้วยช่วยกูด้วยเจตัน คือถ้าผมไม่ตีติดเลือดพี่ฆ่ามันได้เหรอไม่ได้ ฟอร์ตี้รีเวนมาแล้ว slow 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 Execute
มันจะขาดแล้วเว้ยเจสันผลักมันมา
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้พวกที่บอกว่ากูโยนมึงฆ่าเท่ากูหรือเปล่าไอ้เหี้ยดูผมเงินหนึ่งไอ้พวกด่ากูโยนดูด้วยกูเงินหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนว่าจะมีคนเข้าร่วมแปลกๆนายดูที่ยีน่าตัวนั้นสิเพื่อน
อะไรวะ
อาโกนี่คือกูจะไม่ได้ดาวนี้ใช่ไหมตอนเนี้ย
อ๋อมันปิงเนี่ยมันปิงก็เลยออกแค่ผิดโอเครู้เรื่อง ไอ้เหี้ยมันวิ่งทันกูได้เหรอวะ
ยิงแรงๆพี่ยิงแรงๆพี่ยิงแรงๆพี่
จำคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอก
ไอ้สัสเอาเหี้ยอะไรมายิงแรง <laughs> ยิงแรงๆไอ้เหี้ยกูยิงยังไงให้แรงกว่าเฮ้ยรู้ละใช่
มึงไม่ต้องรู้ได้ไหม
ไม่
เหมือนแบบรู้แล้วกูจะโยนยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ไอซานิสมันตีแล้วมันดูดเลือดไงกูต้องออกตัดเลือด
เลือด
โอเค
อันนี้ให้อันนี้ประโยชน์นิดนึง
เราจะเอา damage จากไหนกันวะพี่
ผมมีเผา
นี่ไงเห็นปะ
จีน่ายังอาโกนี่อ่ะจีน่าเดี๋ยวดูดิ
เพราะว่ามันออกการกายภาพไงเราต้องออกการเวทหลบ อ่ะตีป้อมมันเอามาดินาคอสไอ้สัตว์เอาช่วยกูหน่อยละช่วยกูหน่อยละช่วยกูหน่อยละ execute กู
เหมือนท่าตดแตกอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยกลัวขี้แตกมึงเข้ามาในซาดิส
ร้อนเออ
slow เฮ้ยเชียเป็นสวยสัตว์ slow
เฮ้ยระวัง
เย้เป็นแข่งสวย
โอ้ยเหี้ยหน้าอัดกำแพงเลย
เพราะมึงยังไม่มีอาโกนี่
จริงด้วย
มาได้ตัดเลือดแล้ว
เฮ้ยมันไม่คีย์ว่าวะเนี่ย
นี่โดนตัดเลือดไปเดี๋ยวเฮียมาเด้มาเด้สัตว์ slow ให้ ตัดเลือด เฮ้ยเฮียไปยิงไม่ลงเลยวะ
โอ้ยพ่อมึงตายเอ้ยกูจะตายเฮียอะไรนักหนาวะ
ไอ้วะแต่ละคน
แม่งเอ้ย
หัว
เฮ้ยถ้าเทนแม่งฟันเร็วๆแม่งจะโหดมากนะแบบปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับปับ
เนี่ยชี้นำนะอันนี้ชี้นำนะรู้ป่ะ
แล้วที่นะ
ไม่กูว่าแม่งต้องโหดอ่ะกูว่าแม่งต้องโหดอ่ะ
ก็แล้วของคุณนะไม่ซูพีก็เรื่องของคุณนะ
โอ้ยโอ้ย
ตัดเลือดพี่เอาแล้วผมตัดเลือดแล้วสู้อะไรไหว ไอ้เชี่ยจะเดินไป execute หน่อยไม่ถึง
ไม่กูอยากเห็นดีๆว่ะสาย slow slow สัตว์อะ
มึงคือโฟตี้เลยไหมกูโง่มากมึงรู้ไหม
ไม่เฮียวงาเฮียวงากับบอสเกมออกคู่กันไปเลย
มึงรู้ไหมเมื่อกี้ไอ้แค่ทั้งหมดที่กูตีอ่ะกูตีซานิสกูเจ็บเองแม่งเลือดไปลดเลยแม่งมีสะท้อนเนี่ยตัดเลือด เป็นไงออกวิ่งไม่ออกละวิ่งไม่ออกละวิ่งไม่ออกละไอ้สัตว์กูตายละ โห เชี่ยโชว์ทีเดียวครึ่งหลอดมึงบ้าไปแล้ว
เราไล่
เฮ้ยพี่มันตุยป้อมมันตุยป้อมมันตุยป้อม
ได้สุดว่ะ
คนละทางคนละทาง
เยโด
เฮ้ย execute ลั่นกันเต็มเลยนะ
เชีย ซิลทารอนไว้เฮียซิลทารอน
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเบา
เอาละยีน่าคนนี้ครับ
มาบเขาให้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาบเขาให้
สโล
ซากพี่ซากทางนั้นซากทางนั้น
สโลพี่เป็นไงสวยนั่นแหละพลังพี่น้องต่อพี่ผมวิ่งเร็วพี่ต่อ
ครับ
มันจะมีแรดมันจะมีแรดดักเราชัวร์
เลยต่อเลยผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็วโหสโลพี่หนืดมาก
เฮ้ยเฮ้ย
หนืดมาก
ไปตามพี่โต้งก่อน
เยโด
มันมีแรดมันมีแรดกันอยู่
สโลไหวพี่เชื่อผมเราไหว
มึงแบบเหมือนมั่นใจในท่าสโลว์มึงมากมากนะ
พี่ไหวมาดิอย่าติ๋มไปเยี่ยมา โจมตีเป็นเลือด อ้าวแตกนะ3 2 1 action
เฮ้ยทำเป็นเล่น
ถ้ามึงแพ้เทลสายนี้มึงก็พิจารณาตัวเองซะ
มันมานะมันมานะ
เฮ้ยนี่ติด slow เอามาดิสายนี้มึงวิ่งเข้า
เล่นคนก่อนเล่นคนก่อน
ไม่กล้าใส่เยอะมาเลยว่ะมันมีสนิทอ่ะ
มาไม่ได้หรอกติด slow อยู่
เฮีย รอเอ้ย
เฮ้ยโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อมพี่ใจ
โอเคสวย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 
ไอ้เหี้ยไอเทมกูขนาดนี้กูตีมันเข้าได้ไงวะเนี่ย slow มาดิรวม2ตัวเหี้ยก็มาดิ
มึงมาตีได้ดิแคลรี่
กูมี damage ที่ไหนมึงบ้าแล้ว
ก็ช่วยหน่อยเถอะไอ้เหี้ย ตอนนี้ไม่มีใครมี damage แล้วเนี่ย
ตีเลยตีเลยไหวไหวไหว กู execute ไอ้สัตว์มันดิ
เจอสอง execute
มึงไปไหนกูมี slow ไอ้เหี้ย
เร็วๆนะคอมเนี่ยเร็ว
ตัดเรื่องเลย
slow ไอ้เหี้ยเราทำได้ทุกคน execute
เอ้
เอ้
ย
ยชนะได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เทพแบบนี้ยังชนะอีกเหรอวะ
โคตรโยนเลยอ่ะ
นี่แหละเยี่ยเฮ้ย damage ผมเกือบสูงสุดในเกมแล้วเนี่ยนั่นแหละครับใครจะเล่นเทลเก่งเหมือนผมนะครับผมอาโกนี่ดาบสายฟ้าฟอร์ตี้ตัดเลือดโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดติด
ดูของพวกเราเนี่ย เราก็ไม่ต้องโหดหรอก
แต่ถ้าตีมัน
slow มีสายฟ้าตัดเลือด perfect งั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาดู
แบบม้วนงานมากเลยพี่เกมอะ
stream กันนะครับผมเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณสำหรับการ donate กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณคนดูทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ